สวัสดีครับ พอครับยูเด็ก channel ครับผมมื้อนี้ได้เมนูต้มเขียดอีโม้ครับผม มากินกับ ข้าวเจ้าข้าวสวยเฮาครับผม เนี่ย ต้มฮ้อนๆนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะบ่ฮ้อนแล้วแหละ ข้าจะตั้งกล้องซ้ำสิได้พี่น้อง ผักก็บ่มีหยังดอกนี้มี ชะอม หอมเปรย์ มะระขี้นก ต้นหอมผักชี กระเทียม นิดๆหน่อยๆครับผม ก็บ่ต้องมีหยังมากมายนะครับปะ ถื่นเลยครับพี่น้อง หิวแล้ว เขียดน้อยลอยน้ำ ฝีมือ <coughs> แม่บ้านคือเก่าครับ นั่ง และขี่เป็นชั่วโมง ห้ามจะได้ เทียมครับ เอาแม่หน่อยเอาไปนั่นนี่ หอมแงวแงวแงวอยู่พี่น้องมันหอม เขียดหน่อย มันได้กินเขียด ได้มาใหม่ ชะอมปลูกเองเหรอครับเนี่ย ต้มใส่ใบมะขามอ่อน แล้วตัวนี้ต้มใส่ ใบชะอม อืม มากแล้ว ฮ้อนอ้าวพี่น้องฝนจะตกอีกแล้วนี่ อ้าวจังซี่แหละเขาจับเขียดน้อยได้ ใบชะอม <coughs> สดๆกำลัง กรอบ
ซ่อมรถ
อาหารน้อยๆแต่ว่าเฮ็ดยากพี่น้อง หมกเขียดเนี่ย โอเคครับคลิปนี้ได้เมนูต้มเขียดอีโม่นะครับผมกินกับข้าวเจ้า มาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็เบิดแล้วก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับฝากติดตามช่องยูเด็ก Channel ให้นำนะครับผม สวัสดีครับ